อ่ะมีอะไรแก้ไหมครับ
อืม
ไม่นะ
ไม่ไม่
โอเค
ติดตัว
อืมสวย
ดี
สวย อืม
นี่นะนี่
มาครับหนึ่งสองกดหน้าลงนิดนึงครับมองบนดีครับหนึ่งสองสามอ่าครับดีหนึ่งสองสามอ่า
นี่ครบแม่สีเลยนะ ตาแห้งไปหน่อย
ครับขอหลับตานิดนึงนะพักสายตานิดนึงครับ นับสามแล้วเดี๋ยวมองกล้องเลยหนึ่งสองสาม
โอ้สวยมาก
ดีครับ ยิ้มเลยครับหนึ่งสองมา ดีครับหนึ่งสองสามสวย
ที่รักขอซูมหน้าหน่อยนะจะไปทำนามบัตร
ดี หนึ่ง ครับผมหนึ่งสองสามเอาซูมหน้าเลยไหม
เอาซูมหน้าครึ่งตัวด้วยนะ
อ่าฮะอ่ะมาครึ่งตัวอันนี้อยู่แล้วแหละนี่
ได้ได้เอานี้อยู่ไหมเต็มตัวอยู่แล้วนะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่ละ
เอาครับต่อไปครึ่งตัวนะ
มาก
ขออนุญาต โอเคครับ หนึ่งสองสาม
แกอย่าเพิ่งไป ติออกมาก่อน
หนึ่งสองสาม ครับ สี่หนึ่งสองสาม
ดี
สวยสวย
ดูของคนที่บ้านค่ะ
เชิญครับในฐานะ
ที่บ้านยืนมุมนี้จะได้นะจะดีมากเลยนะคะขอโทษขอโทษ
อันนี้ด้วย
ใช่มายืนไปทางโน้นกันหน่อยสิ
ฝั่ง